น่ารักยังเยย แม่เขาเรียกใหญ่เลย นั่น ดีไซน์วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะนะคะทุกคนไปนู่นเขาปล่อยแกะมาแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยแต่เราไม่มีอาหารอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปเร็วไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะไปต้อนแกะ เฮ้ยเขามีไปอุ้มตัวเล็กไปอุ้มลูกมันไปอุ้มลูกมัน ไปอุ้มลูกมัน มันหนีมันหนี เฮ้ยมาแล้วไปแล้วไปแล้ว ดีไซน์อุ้มลูกมันแล้วดีไซน์อุ้มลูกมัน
อุ้มได้ก่อน
เอออันตอนนั้นน่าจะหนักไปนู่นตัวนู้นตัวเล็กนู่นอุ้มได้
น้องอุ้มไหวไหมคะ
ลองไหมล่ะลองอุ้มไหมล่ะ
จับแน่นๆมันไม่เป็นไร
ลองอุ้มไหมล่ะ <laughs> ต้อง อันนี้น่าจะหนักไปน่าจะไม่ไหวต้องตัวนู้น
ไปจับตัวน้อยๆนั่นเองตัวนี้ตัวนี้
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยแล้วมันจะไม่ออกไปข้างนอกเหรอ ฮะแล้วมันจะไม่ออกไปข้างนอกเหรอ
ลูกอีเฮงๆกะ
ฮะมันไม่ออกไปข้างนอกเหรอไปแล้วนะ เฮ้ยแล้วเด็กเลี้ยงแกะไปต้อนแกะ แกะจะออกแล้วไปแล้วธันวา
ไปไหนมาไม่กลัวหรอ
ธันวา แล้วแกะจะออกแล้วแกะจะออกแล้ว ดักดักดีไซน์ดัก ดีไซน์ดักมาแล้วซ้ายซ้ายมา ซ้ายดักซ้ายดักซ้ายดัก ซ้ายดักด้วยซ้ายดักท่าดักดักซ้ายดักซ้าย มาแล้วเด็กเด็กแกะดักดักดักอุ้มอุ้มใส่อุ้ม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  บอกว่าอุ้ม อุ้มนั่นน่ะธันวาตัวเล็กอุ้มได้ ดีไซน์อุ้มเลยไปอุ้มตัวเล็กวิ่งไปอุ้มเลยวิ่งไปอุ้มข้างหลังมันเอออุ้มให้ไวอุ้มอุ้มมับมับ ไม่ทันเหรอ ตามมันไม่ทันเหรอ เดี๋ยวตามตามนั่นมันหนีมันหนี มันหนี มันหนี มันเรียกหาแม่มันใหญ่เลย เร็วช่วยกันช่วยกันช่วยกันจับ แกแตกตื่นแล้วแกแตกตื่น เราจะกินนมจะกิน เขาไม่ยอมให้อุ้ม ต้องแอบเล่นที่เผลอดีไซน์ ดัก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  อุ้มได้ไหมอุ้มได้ เดี๋ยวออกมาข้างนอกหน่อยเอาสว่างสว่างหน่อย อุ้มน้องอุ้ยน้องเรียกหาแม่ น่ารักยังเยย แม่เขาเรียกใหญ่เลย นั่น เฮ้ยดิ้นแล้ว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 ต้องอุ้มแน่นๆต้องอุ้มแน่นๆอันนั้นแม่มันเหรออันนี้ตัวแม่มันเหรอ
ปล่อยมันลงดูสิ มันจะไป นี่แม่มันค่ะ
อ๋อนี่แม่มันอ๋อถึงว่ามันเรียกหาลูกมันใหญ่เลยพี่เกียวอุ้มไหม
เอ้ย
พี่เกียวอุ้มไหม
ไม่เอา
อ่ะปล่อยเลยอ่ะปล่อยเลยวางเลยอ่ะปล่อยให้เขาหาแม่เขา
วางลงสินะ
อ๋อนี่แม่เขาถึงว่าเขาเรียกลูกเขาใหญ่เลย
3 2
เฮ้ยเข้าไปแล้วเก่ง เฮ้ยเด็กเลี้ยงแกะต้อนแกะเข้าหมดยังคะ ฮะ ต้อนแกะเข้าหมดยังหมดแล้วเหรอหมดแล้วว้าวเก่งมันกินนม
ตัวนี้มันเบาที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อมันกินนมมันกินนม <laughs>